เอาละฮะ สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้อยู่ใน Speed Drifter เซิร์ฟจีนนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Fire Fire on the Hall Hall ซึ่งบอกเลยว่ารถคันนี้ครับผมไปสุ่มมาแล้วนะ ซึ่งผมว่าในอนาคตในเซิร์ฟไทยก็จะเหมือนกันครับผมการสุ่มก็จะเป็นอารมณ์ประมาณ เอ้ยไม่ได้ ไอ อันนี้ผิดคิวไอ้ โอ้ยคือผมไม่ได้จะซื้อ คือผมจะคลิกให้ดูระบบการันตีโอ้โหนี่ไงความไม่รู้ภาษา อ่ะ โอเคไม่เป็นไร จี๊ดเลยก็คือถ้าเกิดว่าเรากดซื้อใช่ไหมมันก็จะมีระบบการันตีเออพอซื้อไปเรื่อยๆพอเราเปิดกล่องไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะการันตีได้ T-point แปดร้อย T-point พันห้า สองพันห้าร้อยได้ลดสิบวันอะไรประมาณนี้เนาะยังเปิดครั้งถัดไปเนี่ยก็จะใช้กล่องสิบห้ากล่องนะครับก็ผมก็จะได้ T-point สี่พันปึ้ง อ่าโอเคครับผมไม่ใช่ T-point สี่พันด้วยนะผมนึกว่ามันเรียงนะเนี่ยแสดงว่ามันสุ่มไงเออมันสุ่มว่าจะได้อะไรแต่ว่าก็คือเปิดอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอีกห้าครั้งก็จะการันตีได้รถถาวรสำหรับรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้จะมีจุดเด่นมากๆเลยในช่วงต้นเกมถ้าเกิดว่าใครในช่วงต้นเกมเล่นดีก็คือจะลากยาวไปจนถึงปลายเกมทำให้ชนะได้เลยนะครับถามว่าทำไมมันเด่นช่วงต้นเกมก็คือ skill ของรถคันนี้เวลาที่ออกสตาร์ทปุ๊บจะทำให้ skill ติดทันทีซึ่ง skill นี้มีผลสามสิบวินาทีซึ่งจะทำให้ความเร็วสูงสุดบวก สามจุดห้า อันนี้คือ skill อย่างที่หนึ่งแล้วอีก skill หนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราเก็บ nitro แล้วใช้ nitro ก้อนแรกได้ปุ๊บจะมี nitro อีกก้อนหนึ่งโผล่มาให้อัตโนมัติเป็นสองก้อนอ่าฟังดูแล้วแบบอาจจะธรรมดาแต่จริงๆแล้วก็คือแบบรถคันนี้เด่นมากเลยนะช่วงต้นเกมถ้าเกิดว่าแบบใครแบบเลี้ยง nitro ดีๆแล้วแบบเล่นไม่พลาดแบบนี้เนาะก็คือจะนำยาวไปจนเข้าเส้นชัยเออเป็นแบบ skill ที่เจ๋งมากเลยนะรถคันนี้สังเกตตอนแรกดู อ่า skill ติดอัตโนมัติเลยนะครับสังเกตความเร็วสูงสุดอยู่ที่สองร้อยนะทุกคนแล้วสังเกตที่มุมซ้ายบนอันนั้นคือระยะเวลาของ skill ที่ติดอยู่นะครับก็คือความเร็วสูงสุดเนี่ยตอนนี้คือสองร้อยอัตโนมัตินะอาจจะสามสิบวินาทีแล้ว สามสิบวินาทีแล้ว skill หมดนะครับความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับผมก็คือ skill อย่างที่หนึ่งหมดไปแล้วนะต่อมาคือ skill อย่างที่สองถ้าเกิดว่าผมกด nitro ครั้งแรกปุ๊บจะทำให้มี nitro เพิ่มมาให้ผมอีกหนึ่งอันอัตโนมัติอ่าดูนะปุ๊บ นี่กดไปแล้ว skill อย่างที่สองติดอ่าโอเคเดี๋ยวผมให้ดู skill ที่สองใหม่นะครับปึ๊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 บเอา nitro มา อ่า nitro มาแล้วกดปึ้งอ่า nitro ผมมาอีกคือรถคันนี้เนี่ยดีมากเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าใครเลี้ยง nitro ดีๆเนี่ยคือแบบมันนำยาวจนจบเกมได้เลยนะเนี่ยแต่ว่า skill ที่บวก nitro มาเนี่ยได้แค่ครั้งเดียวนะทุกคนคือครั้งเดียวแล้วก็จบเลยนะไม่มีเพิ่มมาอีกแล้วนะครับผม อ่าโอ้ย เราเจอรถขนมหวานด้วยนะเนี่ยแล้วก็เป็นรถ class A ทั้งนั้นเลยนะ อันนี้ก็ A นะจ๊ะบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่าผมเล่นเซิร์ฟจีนนะครับก็คือผมไม่ได้แต่งรถเลยนะไม่ได้แต่งเลยทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะมันก็เลยอาจจะทำให้แบบเอ่อสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้เท่าไหร่นะโอเค skill เราติดแล้วปึ๊บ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 อืออืออ่า ปับ ปับปับปับได้เปรียบครับผมช่วงต้นเกมอย่างนี้อุ้ยปับปับ คือใครที่ดูช่องผมนะครับคือคุณจะไม่ได้อะไรเลยนอกจากปับปับ <laughs> ได้อยู่แค่นี้ปับปับ สาระไม่มีมีแต่ปับปับปับ overdrift โอ้ยไม่ได้ overdrift เมื่อกี้ มัวแต่ปับปับปับเลยไม่ทันฮึบลงอุ้ยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย โอเค อ่า overdrift ทำไมล่ะทีนี้อึ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ยโอ้โหสะกิดขอบไปหนึ่งทีไม่เป็นไรปุ๊บตรงนี้ตรงนี้มีสาระนิดนึงก็คือถ้าเกิดว่าเราล่วงน้ำอย่างนี้ครับผมจะทำให้ <laughs> ความเร็วตกโอเค overdrift ไปปรับ ซี ดับเบิลยู โอ้โหได้แค่ ซี ดับเบิลยู นะทุกคนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับผมเอียดปึ๊บปึ๊บตรงนี้แหละ ซี ดับเบิลยู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาไม่ใช่ ซี ดับเบิลยู เหรอฮัลโหล โอเคไม่เป็นไรครับผมเออไปไปตอนนี้เรามีในโตสองในโตสองเฮ้ย ดิฟเก็บเกตเล็กน้อยปรับปรับวีดปึ๊บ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 อะไรอ่ะทำไมไม่ใช่หันหน้าสี่สิบห้าองศาไม่นะปรับ ปรับโอเคปึ๊บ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 โอ้โอ้เมื่อกี้ไม่ได้ยิง ซี ดับเบิลยู โอเคไม่เป็นไร ยิงในโตเล่นตรงนี้ยิงในโตเล่นตรงนี้เอาไปได้ไปหนึ่งดิปับปับทำไมมันไม่ใช่ ซี ดับเบิลยู ล่ะเฮ้ยโอเคไม่ได้ลงอีกละโอ้โหโคตรกากเลยโคตรกากเลยโคตรกากเลยรถเนี่ยเทพแต่คนเล่นเนี่ยกาก โอเค ฮึบเอาไปได้เป็นหนึ่งที่ปับปับปับเออเป็น ซี ดับเบิลยู บ้างปับอย่าล่วงน้ำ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 อู้บฮึบปับปับ ซี ดับเบิลยู ไปครับผมจังหวะนี้ ซี ดับเบิลยู ไม่ได้แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ไปได้เฮ้ยฮึบปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บ quick turn ปับเรียบร้อยโอ้โหเวลาโคตรแย่เลย สองนาทีแปดวิ ก็เออมันเป็นรถไม่ได้แต่งเนาะแล้วก็คนเล่นกากด้วยแหละโอ้โหมีมอเตอร์ไซค์มีรถขนมหวาน โอ้แล้วก็มีน้องๆบิ๊กคิวนะแล้วจะเป็นญาติกันนะนี่สีทองใน class A แล้วก็อีคันอ่าสีอะไรวะสีกรมก็ class A นะ โหด่านนี้คือบอกเลยว่า ไม่เชี่ยวเท่าไหร่นะทุกคนโอเค อ้าว ออกตัวไม่ดีโดนน้ำเฉย เออขนาดเรามี skill อ่า skill ช่วยนะเนี่ยรถคันนี้แต่คือรถมันเฮ้ยรถมันรถมันไม่ได้แต่งไงโอเคในโตมาแล้วครับผม Fire the hole Fire on the hole oh โอเคเกมอะไรวะ Fire on the Hole คุณคุณเนาะเกมอะไรวะอ๋ออ๋อ Point Blank หรือเปล่าวะสมัยก่อนจำไม่ได้แล้วเหมือนกันฮึบฮึบฮึบตรงนี้มาตรงนี้ปาตรงนี้ปั๊บปับปับเอ้าเราโดนแซงมาแล้วเหรอ เออเออโอเคไปครับผมตรงนี้มีกระโดดเอาไม่ใช่กระโดดเหรออ๋อที่เพิ่มความเร็วโอเคโอเคไอที่หนึ่งไอที่หนึ่งใจเย็นๆไอที่หนึ่งใจเย็นๆโอ้โหไอที่หนึ่งเข้าทางลัดเข้าทางลัดพลาดไม่เอาด้วย <laughs> ถ้าเขาพลาดไม่เอาด้วยละปุ๊บเฮ้ยรถขนมหวานทำเอาทำไมทำไมทำไมรถขนมหวานแซงเราได้วะ โอเคไม่เป็นไรเมื่อกี้ก็ทางลัดนะทุกคนปรับปรับปรับ ซี ดับเบิลยู ซี วี ปรับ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  ซี ดับเบิลยู ไปฮึบเอาไปดิเอาไปดิเป็นหนึ่งดอกปรับปรับปรับทางลัดไม่เอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเก็บในตอนไปหนึ่งที่ Fire on the hole hole ล่วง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 ฮึบเฮ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยอืม quick turn ไม่ทันทุกคนรถตัดเลยฮึบปึ๊บผมวิ่งตามเขาดีกว่าฮึบเอ้ยเบียดขนมหวานไม่หนึ่งทีอย่าทำอย่างนี้จ้าขนมหวาน ขนมหวาน ฮึบฮึบฮึบ quick turn ทำไมไม่ quick turn เอาโอเคไม่เป็นไรเก็บ drift แล้วกันวีบ ซี ดับเบิลยู โอ้โหไม่ได้ ซี ดับเบิลยู อีกโอ้โห โอ้ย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 มีคนตามทัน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 มันพาดทางลัดกันอีกแล้วมันพาดทางลัดกันจังเลยวะ ไอ้ปับโอ้โหเฮ้ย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 ข้อที่สามข้อที่สามข้อที่สาม โอเคที่สามเว้ย โอ้โห flare ร้อยสาม flare ทะลุร้อยกันเลยเหรอเนี่ย โอเครู้สึกว่าจะมีแต่รถคลาส A ทั้งนั้นนะฮะ อะไรเอ่ยไม่เข้าพวกกูเอง <laughs> อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก โอเคเอาไอ้ป้านี่มันรถบัมงานวัดหรือไงเนี่ยโอ้โหความเร็วตกเลยอ่ะ เอออ่ะต่อให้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 แล้วกันปั๊บปับปับปับ skill ติดแล้วครับผมอ่าตรงนี้ขึ้นไปหนึ่งทีกดในโตเล่นๆกดในโตเล่นๆขำๆครับผมก็ขึ้นมาที่สามได้นะเนี่ยจังหวะนี้ยังไงฮึบ ปับอือหือโอ้ ฮึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ซี ดับเบิลยู ไปครับผมจังหวะนี้เอาไปได้เป็นหนึ่งทีแล้ว quick turn เอ้ยตึ๊บโอเค หุย ตอนนี้เรายังอยู่ที่สามครับผมข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าทางลัดข้างหน้าฮึบปึ๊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 บจึ๊บจึ๊บเอาไปได้เป็นหนึ่งทีปับปับปับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับจังหวะนี้ตอนนี้เราอยู่ที่สองแล้วนะไม่รู้ว่าเราจะไล่ที่หนึ่งทันหรือเปล่าข้างหน้าอี ฮึบ quick turn แม่งเลยนะเสียเวลา ฮึบปึ๊บ ซี ดับเบิลยู ไม่ใช่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู จะเล่นเทคนิคลับอีกละอ่าปับปับวีปับปับวีปับปับปับอือฮึบปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ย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 โอ้โหเกือบเกือบเกือบครับผมโอ้โหนี่แหละ นี่แน่นี่แน่ อ้าบนี่แน่นี่แน่ ไม่น่าจะทันอ่ะโอ้โหที่หนึ่งน่าจะนู่นไงที่หนึ่งอยู่หน้าละโอ้โหล่วงน้ำอีกความเร็วล่วงความเร็วร่วงโอเคครับผมได้ที่สองนะฮะ อ่ะก็ new record นะเนี่ยขนาดรถไม่ได้แต่งนะ แต่จริงๆก็ไม่ใช่เวลาดีเท่าไหร่หรอกสองนาทีกว่า เอ้า นานี่ บวกห้าเอ้า มึนมึนตึบทำไมได้ที่หนึ่ง <laughs> เมื่อกี้ผมอยู่แท่นที่หนึ่งนะแล้วผมก็บวกห้าเข้าเส้นชัยที่หนึ่งเอ้า งง <laughs> งงเลยงงโอเคครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ